สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ The Office กันนะครับ ใช่ไหมครับคุณเชษ
ใช่ครับ
โอเคครับ วิธีการเล่นก็คือ หาคนขี้เกียจ คนที่ไม่ทำงานนะครับ manager ต้องหาคนที่ไม่ทำงาน แล้วคนที่ไม่ทำงานก็ต้องอย่าให้โดนจับได้ แล้วต้องคอยป่วน อารมณ์คล้ายๆ เอ็ม เอ็ม ทู อะครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้า
เป็นคุณเป็นฆาตกรกับเซอร์ห้องเดียวแล้วก็มี sheriff ซึ่งไม่คล้ายอ่ะมันฆ่าเลยโอ้
ยี่ ทำไมไอ้นี่มันเอาแมงมุมมาติดหลังเนี่ย คิดอะไรอยู่เนี่ย
ไหนเป็นเมเจอร์
เอากล่อง เราต้องเอากล่องภาษีไปไว้ข้างในห้อง manager นะครับ คนเพื่อเพื่อ slacker เขาจะได้ไม่สามารถ เอา tax หรือภาษีไปบดขยี้ได้ ห้องผู้จัดการมาทำอะไรอ่ะ ไอ ชิโนบุ อ่านถูกปะ เฮ้ย ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง
เห็นแล้วเห็นแล้วแก้เลย
ที่ห้องประชุมตอนนี้
แค่คนเดียวนะครับตอนนี้ที่นั่งใส
ใช่ครับ มีแค่คนเดียว
แกนั่นแหละออกไป ใครมันอยากไปเผาไฟห้องบอสเนี่ย
โคตรหยาบอะ
ไหน
หยาบเกิน หนักนะปะ ไอ้เหี้ยอะไรของมันอะทำไมมาโทษกูวะ ก็กูเอาแท็กไว้ในห้องบอสไง ไอเชนมันโทษกูอะเพื่อน เอ้ย กูเอาแท็กไว้ห้องไว้ในห้อง manager แม่งไม่เชื่อกูไอ้เหี้ย
อืมก็ช่ำไป ล็อกห้องแล้ว
ล็อกเลย
แล้ว
อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้ว ใครทำกันนะ
กลับ งาใช่
เอ๊ะหยิบสิวาง เขา ดับแหละ
ใส่สองคนตอนนี้
ใคร
สองคนนั่นเนี่ย ที่ถือทางดับเพลิงเนี่ยไอ้แมงมุมกับ
น่าสงสัย
ไอ้คนพูด ตัวดำ
น่าสงสัยน่าสงสัย ใครปิดไฟวอลคอมกูอะ
ๆตามตัวแมงมุมอยู่ มันไม่ทำอะไรเลยนอกจากยืนยืนอยู่ประตูเนี่ย มันกำลังน็อกอยู่
อันนี้คือรูปหมานะครับ <laughs>
นั่งใส
เออเอาเป็นลมเป็นลม
เออ
เฮ้ย
นี่ก็ส่งเฟซให้บอส ทำภารกิจเสร็จเสร็จไปเลย
ได้
น่าจะเช้าแล้วแหละ
ได้ เอาใครออก
ไม่เป็นไร
แค่เอาทิชชู่มาตรงนี้
กาตบบอสเหรอ ตบกับก็ใคร
อย่าเข้ามา เออโอเค
ว่านะ
นี่นะครับเกมก็มีเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย